สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันพุธที่ 29 ตุลาคมนี้เราต้องเตะรายการใน FA ครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะเปิดสิงห์สเตเดียมเจอกับทีมสิงห์ปทุมธานี FC ผมก็พยายามไปหาข้อมูลหาคลิปวิดีโอหา มันอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนเลยเล่นยังไงแต่มันมีสโมสรครับไปหาใน Facebook ก็เป็นเหมือน VIP ผู้สูงอายุอะไรที่อย่างเหมือนคนกลุ่มเล่นกันรวมตัวกันเล่นเงี้ยครับโลโก้สโมสรก็ดูสวยดีครับมัน หาข้อมูลโคตรยากเลย ก็เลยไม่รู้ว่า จะพูดยังไงอ่ะแล้วก็ มีแฟนคลับอ่ะบอกเอาหน้าให้ช่วยโม้ก่อนเกมหน่อย แล้วก็คือถ้าโม้เกมเนี้ยวันที่29เสร็จวันที่1พฤศจิกาเนี่ยเราต้องบุกไปเยือนราชบุรีอะครับแล้ว โอ้โหผมไม่รู้จะพูดไงไอ้ทรงราชบุรีเนี่ยมัน คือผมเห็นทรงบอลราชบุรีแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามัน จะพูดยังไงนะเอาพูดกับเกมนี้ก่อน ไอ้เกมที่เราจะเจอกับอีสิงห์ปทุมธานีเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าส่งตัวสำรองไปแล้วก็เกิดเล่นแพ้นี่ก็ เลิกทำทีมได้เลยครับ เพราะว่า ดูแล้วอ่ะแค่เอาทีมของโค้ชยิ่งไปเตะ ก็ชนะทีมนี้ได้อ่ะที่ผมดูหน้าตาแต่ละคนแล้วมัน ไม่มีสีเล่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยก็งงๆมากก็ทีมเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาจับฉลากได้เตะบ้านเขาแต่ด้วยสนามเขาไม่พร้อมครับก็เลยต้องมาเตะบ้านเราแล้วก็ เราเอาเป็นว่า เพื่อนคนหนึ่งก็แนะนำว่า คือถ้าไม่มีข้อมูลของสิงห์ปทุมธานี FC ก็ให้ช่วยวิเคราะห์เกมที่เราชนะพลังการมาแล้วผมจะพูดว่าเราชนะพลังการในจุดที่เราแก้ไขและก็ปรับเปลี่ยนเริ่มตั้งแต่เราเริ่มเปลี่ยนระบบมาตั้งแต่ตอนที่ เราแพ้ระยองตอนแพ้ระยองในบ้านเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนระบบแล้วก็แก้ไขการเล่นใหม่เพราะว่าการที่เราต้องเปลี่ยนการรับเนี่ย ไปมัดชลบุรีเราก็พยายามเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็การรับแต่มาเห็นได้ชัดเอาแมตช์ที่เปิดบ้านเจอกับพลังการเนี่ยครับที่เราเอาเบอร์ 28 เฮริโอเนี่ยไปยืนคู่กับเบอร์ 98 กราเบียวแล้วว่า2คนก็ จะสลับกันนะ อยู่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงก็คือคอยช่วยและดันเกมลุกขึ้นไปสุดท้ายเนี่ยเฮริโอเบอร์ 28 ที่เล่นเป็นกลางรับมาก่อนเล่นเป็นเซนเตอร์นะเป็นเซนเตอร์คู่ก็ขึ้นไปเล่นกลางรับแล้วก็ดันขึ้นสูงแล้วก็ยิงฉลับได้ลูกที่2ซึ่งประตูแรกเนี่ยมาจากอิซุกิประตูที่2มาจากการยิงฉลับแล้วก็เติมเกมลุกของเบอร์เฮริโอนี่ครับเบอร์ 28 เนี่ยก็เลยถือว่าเขาสอบผ่านนะ ส่วนดูดูเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะมันมีทุกอย่างนะยกเว้นตอนนี้มันแข่งจริง ไม่ได้เรื่องว่าให้แปลกลูกนั้นเนี่ยมันนึกว่าผมจะพามันไปแจ้งเกิดแล้วตอนที่มัน assist เกือบจะทำ assist ได้คือส่งมาให้ทัศนัยก็ดันไปเตะ เตะแบบ อีกนิดเดียว อ่ะช่างมันก็มาดูสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุง ในระบบที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นเหมือนแบบยืน3อ่ะแต่จริงๆถ้าดูดีๆยืน4นะโดยผมชอบไอเด็กคนนี้เว้ยไอเบอร์92อ่ะ ชื่อ อะไรวะชัยชัยอะไรไม่รู้เบอร์92ไอเด็กตัวดำๆนะ ที่มันลงมาเล่นแล้วมาเล่นริมเส้นแล้วผมดูเฮ้ยไอเด็กมันวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมเลยให้เล่นดีไว้เล่นได้ไว้เล่นได้ไว้แทนเบอร์55ได้ในบางจังหวะแล้วก็ในบางพื้นที่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนหน้าเราอ่ะบางจังหวะถ้าดูดีๆนะเราจะเห็นว่าเราเอาไอ้เจ้าเศรษฐสิทธิ์แล้วก็เจ้าอิซุกิแล้วก็เจ้า ฮิลลี่เนี่ยดันขึ้นแบบพร้อมกัน3ตัวเลยแต่ว่าปัญหาของเราก็ยังมีอยู่ที่ว่าอิซุกิเนี่ยวิ่งหาช่องวิ่งทำทางดีแล้วครับฮิลลี่ก็เล่นในระบบของเขาได้นะครับแต่ว่าตัวเศรษฐสิทธิ์ยังมีจังหวะที่กิ๊กกิ๊กกักกักอยู่ 4-5 จังหวะให้น้อง ปรับตรงนี้หน่อย ให้กล้าตัดสินใจเร็วขึ้น เศรษฐสิทธิ์เนี่ยมันจะแตกต่างจากไอ้บุ๊กไอ้ตรงที่ว่าไอ้บุ๊กเนี่ยมีความแข็งแกร่งทางร่างกายแล้วก็มีความเร็ว แต่เจ้าเศรษฐสิทธิ์เนี่ยความแข็งแกร่งก็เป็นรองแล้วก็ความเร็วก็ยังเป็นรองแต่สิ่งที่จะมาทดแทนได้คือเศรษฐสิทธิ์เนี่ยเขาจะใช้วิธีคิดแล้วก็ เล่นบอลมากกว่าแต่เนี้ย เขาคิดนานไป คิดไปหลายตลบก็เลยทำให้เขาเล่นยาก ให้น้องปรับวิธีคิดแล้วก็ปรับสมดุลในการเล่นกับไออิซุกิใหม่เพราะว่าในจังหวะที่น้องคิดช้าไปวิสองวิเนี่ยอิซุกิแม่งวิ่งหายไปละ คือวิ่งตีรถเปล่าไปเรียบร้อยละก็ลองดูใหม่ ส่วนโค้ช ตอนนี้หัวหน้าโค้ชก็เป็นศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องแนะนำอะไรเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งแล้วก็วรวุฒิรังสวัสดิ์อะไรก็เก่งเก่งครับเก่ง ก็ตอนนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวคืออยากให้เขาสองคนเนี่ยใช้ความเก่งของเขาเนี่ย ไปปรับไอ้สปิริตทีมแดนหน้า ผมยังเน้นเป็นเรื่องเกมบุกอยู่ ตอนนี้ผมไม่กังวลเรื่องเกมรับของกองกลางรับกับ ไอ้หลัง back four เราหรือ back three เราแล้วนะ back four เราเนี่ย ผมไม่กังวลแล้วเพราะการที่เอาไอ้วิกเตอร์มายืนตรงกลางเนี่ยแล้วก็เอาบาเดนี่หรือว่าเอา อีนั่นไปยืนริมเส้นก็โอเคโอเคผม happy นะ ถือว่าได้ละสมดุลในเกมรับเราเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าเกมรุกเนี่ยจะเล่นยังไงเพราะว่าถ้าต้องไปเจอราชบุรีแล้วเรายังเล่นได้แค่เหมือนที่เราไปเจอชลบุรีและเจอพลังการเราจะผ่านราชบุรีไปไม่ได้เลยครับเพราะว่า ราชบุรีเนี่ยตอนนี้ผมกล้าพูดเลยราชบุรีเป็นทีมเดียวในไทยลีกที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด แบบหน้ามือเป็นหลังตีนหลังตีนเป็นหน้ามือพูดอะไรได้ประมาณนั้นเลย ก็เอ๊ะผมจะพูดยังไงดีว่า คือก็อยากจะชวนเพื่อนไปมันเตะ6 โมงนะแต่ว่ามันพูดด้วยแล้วเพื่อนก็ มากันไม่รู้ เอาเงี้ยไม่รู้จะมากันถึง 1,500 คนหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะเปิดอาคารก็ได้เปิดฝั่งเดียวฝั่งอาคาร3ครับแล้วก็ ดูว่า ไม่รู้จะพูดไงนะ ก็คือแมตช์นี้ต้องชนะอย่างเดียวครับเพราะว่าเรา โดยส่วนตัวผมยังมีความหวังว่า อยากชนะถ้วยสักถ้วย นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตัดผมมาตั้ง โหหลายปีเหมือนกันนะเนี่ย ผมยาวขึ้นเรื่อยๆครั้งสุดท้ายที่จำได้เคยไว้ผมยาวสุดตอนขนาดเนี้ย เสร็จแล้วกว่าจะถึงได้แชมป์แชมป์แรกอะ FA คัพนั่นโอ้โหแล้วตอนนั้นก็กลับมาก็โกนหัว แล้วตอนนี้พูดจริงนะอยากโกนหัวเพราะอยากได้แชมป์เหลือเกินนะ สโมสรก็เอาแชมป์ไม่ได้ครับเพื่อนๆครับเจอกันวันนั้นก็เราก็จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเล่นนะ ก็ เจอกันครับเพื่อนๆที่สนามบ๊ายบาย